คุณเป็นอีกคนนึงหรือเปล่าคะที่โตมากับคำบอกของพ่อแม่ หรือผู้ปกครองที่ดูแลเลี้ยงดูเรามาว่า โตขึ้นน่ะจะต้องทำอันนี้จะต้องเป็นอันนี้จะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วเราเองก็มีหน้าที่ทำตามคำบอก มีหน้าที่ทำตามความฝันของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่เคยที่จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจริง ๆ เลย มันจะดีกว่ามากนะคะ ถ้าคุณได้ทำตามสิ่งที่หัวใจของคุณเรียกร้องต้องการ เพราะว่ามันจะทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน คุณจะลงมือทำอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย หรือจะเหนื่อยก็จะเหนื่อยน้อยกว่ามากๆค่ะ คุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังงานดีๆ คุณจะตื่นเต้นที่ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก คุณจะรู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นในสิ่งที่คุณทำเนี่ยค่อยๆ เติบโต แล้วลองคิดดูนะคะว่าคุณจะมีความสุขแค่ไหน ถ้าได้ใช้ชีวิตแบบนี้จริง ๆ แต่ถ้าคุณยังคิดไม่ออกว่าจะเริ่มต้นเดินตามความฝันของตัวเอง ตั้งเป้าหมายของชีวิตตัวเองได้ยังไง ก็ลองเขียนความฝันความสุขของคุณออกมาค่ะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายที่จะเดินตามความฝันของคุณให้มัน